แจ๋วเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ดำแจ๋ว นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนอนะครับคันนี้ก็ผมเป็น ISUZU TFR จดทะเบียนปี สี่สิบ นะครับ ปี สี่สิบ ราคาหลักหมื่นนะพี่น้องนะ ราคาหลักหมื่น ฟังราคาแล้วอย่าตกใจ ราคาโคตรถูกนะพี่น้องนะ ราคาโคตรถูกเลย ส่วนรายละเอียดรถจะเป็นยังไง สวยโดนใจใครหรือเปล่านะครับ ติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับนะครับ ISUZU TFR จดทะเบียนปี สี่สิบ นะ คันนี้สีเดิม สีเดิมจากโรงงานนะพี่น้องนะ อาจจะมีริ้วรอยมีรอยขีดข่วนมั่ง นะครับ เจ้าของเดิมใช้งานอยู่เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ รถบ้านแท้ๆมาฝากขายนะครับคันนี้สีเดิมสีสวยอยู่นะครับ ยังเงาอยู่แต่ว่าจะมีรอยมั่งมีตำหนิมั่งนิดหน่อย นะครับ ใส่ล้อแม็กมาแล้วนะครับนี่เจ้าของเดิมใส่ล้อแม็กมา ราคานะครับเปิดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาคันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท พวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับป้ายทะเบียนนะครับบอยไม้รอเรือ แปดร้อย นะครับนี่จังหวัดอุบลราชธานี แต่รถจอดอยู่ที่จังหวัดสกลนคร ใครจะมาดูรถเบอร์โทรอยู่ด้านล่างให้โทรมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อผมใส่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับนี่อาจจะมีรอยมั่งนะครับนี่ รอยสีรอยเขียนมั่งนะครับรถบ้านเดิมๆนะครับ ไฟตาเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับ อ่า กระจงกระจังหน้าพวกนี้นะครับ อาจจะมี อ่าตำหนิมั่งนะครับ แต่ไฟสวยนะครับ ไฟยังสวยอยู่นะครับ ริ้วรอยมีมั่ง มีตำหนิมั่งนะครับ มีตำหนิตรงไหนเราบอกตรงนั้นนะครับ ป้ายภาษีเต็มปี หกแปด ใช้กันยาวๆถึงปีหน้า กระจกหน้าดีไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับ ส่วนยางนะครับ ดอกยางก็โอเคพอใช้ได้อยู่นะครับ วิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบาย ราคาแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ได้ล้อแม็กมาด้วยนะครับนี่นะครับ TFR จดทะเบียนปี สี่สิบ คันนี้นะครับ สวยงามนะครับ ประตูเปิดง่ายนะครับนี่เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ประตูไม่ช้ำนะครับ ใครที่หารถวิ่งเข้าไร่เข้าสวน ราคาไม่ถึง แปดหมื่น นะครับ ต่อรองได้นะครับ ราคาเราตั้งเผื่อต่อทุกคันนะครับ ต่อรองได้นะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ อาจจะมีรอยแตกลายงามั่งนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับนี่นะครับ เบาะเดิมจากโรงงานหลังคาก็โอเคนะครับนี่เจ้าของเดิมใช้งานอยู่นะคันนี้นะ เล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับ อ่าเล่มพร้อมโอนทุกคันนะ นะครับ รถสวยๆนะครับนี่ TFR คันนี้นะครับ พร้อมใช้งาน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับเป็นรุ่น เอส แอล นะครับนี่ เอส แอล รถเดิมๆบางๆนะรถเดิมๆบางๆ ตำหนิมีนะครับตำหนิมีนะครับคันนี้มี liner ให้ด้วยนะครับนี่อาจจะมีดินมั่งนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมแกใช้งานอยู่ นะครับชัดซีสวยนะครับชัดซีเดิมๆเลยนะครับไม่เชื่อไม่ปูไม่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ใครที่อยากจะได้ TFR วิ่งเข้าไร่เข้าสวนบรรทุก ฟางบรรทุกข้าวบรรทุกมันนะครับนี่สบายเลยฝาท้ายก็ ตัวนี้น่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับเจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนฝาท้ายมาใหม่ นะเพราะคนละคนละสีนะครับ นี่นะครับ ฝาท้ายเปิดง่ายนะครับ อืมฝาท้ายใหม่นะครับเปลี่ยนฝาท้ายมาใหม่ นะครับ ใช้ได้อยู่ครับไม่ ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ใครที่อยากจะได้รถ วิ่งเข้าไร่เข้าสวนนะครับนี่ บรรทุกข้าวก็ได้บรรทุกมันก็ได้นะครับ ตัดหญ้าให้วัวก็ดี นะครับไฟท้ายทางด้านนี้นะครับมีตำหนิมานะครับนี่ เรายังไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับนี่มีตำหนิมานะครับ คันนี้ไม่มีกันชนท้ายนะครับดูช่วงล่างกันหน่อยนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทมียางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะครับนี่ โช้คดีแหนบดีนะครับช่วงล่างดีนะครับของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว นะครับ ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่แล้วโช้คดีแหนบดีวิ่งทางไกลสบายเลย นะครับคันนี้ พร้อมใช้งานนะครับขับดีนะครับ TFR รุ่นประหยัดน้ำมันนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับใครที่อยากจะได้รถ ราคาถูกๆนะครับมีรอยขีดข่วนมั่งเด้อพี่น้องเด้อสี นะครับเราไม่ได้เก็บสีให้ นะครับถ้าเก็บสีก็ราคาก็จะอัพขึ้นมาอีกนะครับเลยเอาแบบถูกๆดีกว่า ใครที่อยากอยากจะได้รถราคาถูกๆนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มพร้อมโอนนะครับ ประตูฝั่งด้านนะครับก็มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ กระจกขึ้นง่ายอยู่นะครับนี่ลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลย นะครับ เพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับ เอาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เสียงเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ ชึบ รถคันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นหกพัน นะครับ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ยังแน่นอยู่นะพี่น้องนะ นะครับ เบรกมือใช้ได้นะครับเบรกมือใช้ได้เอ้า ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง สตาร์ททีเดียวติดครับ ม่านวัดใช้ได้หมดนะครับนี่ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะครับ อ่าแต่ดังนะครับ ส่วนแอร์ อ่าแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น คอนโซลสะอาดสวยงามนะครับ พวงมาลัย power เบานะครับเบา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงเนาะนะครับห้องเครื่องของอ่า ที เอฟ อาร์ คันนี้นะครับเป็น รุ่นฝาทองนะครับมังกรทอง คานหน้าเดิมนะครับเพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับนะ คานหน้าเดิมแบตเตอรี่ก็โอเคไฟยังแรงนะครับ อ่าเครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิม ตัวนี้น่าจะเปลี่ยนมาใหม่อ่าตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ไอปกตินะครับ อีซูไอปกติ มีไอขึ้นมาอยู่ นะครับฝากระโปรงเดิมครับของเดิมจากโรงงานมีแผ่นกันความร้อนเนี่ย นะครับ ของเดิม รถสวยนะครับ ฟังเสียงได้ แจ๋วเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ดำแจ๋ว นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Isuzu ที เอฟ อาร์ สีเขียวคันนี้นะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานเล่มพร้อมโอนนะครับแต่ราคาต่อรองได้นะครับราคาต่อรองได้ นะครับ อ่าใครสนใจเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับให้โทรมาก่อนเด้อ ส่วนคลิปหน้าจะพาทุกท่านไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ส้มแบ้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ